แม่ขอเข้าใกล้พ่อหน่อยดิ ขอเข้าใกล้พ่อดิขอเข้าใกล้พ่อหน่อยดิได้ไหม ได้ไหมขอเข้าใกล้พ่อหน่อย ได้ไหม เอาไม่ได้เหรอขอจับตัวพ่อหน่อยดิ หึ ดูดู ขอจับตัวพ่อหน่อยดิ ขอเข้าใกล้พ่อหน่อยโอ้ย ขอจับหน่อยสิ เราแบ่งกันใช้ดิ เออ เราต้องแบ่งกันจับหน่อยดิ ขอจับหน่อยนึง เอาเหรอ หึ เก็บไว้เก็บไว้ครองคนเดียวเหรอ ฮะ หมันหน้าหมันหน้าหมันอะหมันอะขอจับหน่อยไม่ได้เหรอยื่นแขนไปจับนิดนึง
เจดค่ะ เป็นลูกเจ้าของโรงเรียนของดาว
จับหน่อยนะ
นะคะ
จับหน่อยนะ ขอจับหน่อย ขอจับหน่อยดิ
ตำรวจให้เขาช่วยตามหาให้ถึงมานะครับ ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะเพราะตอนนี้ทางบ้านก็ติดตามน้องจีอยู่นะฮะและอย่างหนึ่งคุณจริยาเนี่ยนะฮะไม่อยากปกปิดเรื่องนี้ให้เป็นความลับนะครับ
ขอจับหน่อย ขอจับพ่อหน่อยดิ ตกใจ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ ชีวิตของคุณจีสำคัญกว่างานพวกนี้อีกนะครับ
ขอจับหน่อยเดียวอะจับอะแม่จับหนูก็ได้ จับหนูได้ไหมจับหนูได้แต่หนูไม่หวงแต่จับพ่อได้ไหม มัน มันกวนอะ อะแม่จับหนูจับหนูแม่ขอจับหนูเออดูดิ มาสองมาตรฐานอะแม่ขอจับพ่อหน่อยนะ ทำไมอะ ชั่วโมงของหนูเหรอ ชั่วโมงของหนู อ่ะแม่จับหนูก็ได้แม่จับหนูอ่ะแม่จับหนูจับหนูได้ใช่ไหม แม่จับพ่อได้ไหม ทำไมอ่ะห่วงอะไรขนาดนั้นแต่จับหนูได้ไหม ขอจับหนูได้ไหม เออขอจับหนูก็จับได้อ่ะ หนูก็เต็มใจให้แม่จับหนูอ่ะ กระตุกหนวดทำไมอ่ะเออตุกหนวดทำไมแต่แม่ขอจับพ่อหน่อยได้ไหม ขอจับโอ๊ย โอ๊ยนี่หนูกัดนิ้วโป้งแม่ทำไมดูนี่ ห่วงทำไมพ่อเนี่ย จำไว้ ไม่รักแล้ว โป้ง